ตระหนักถึงสาระสำคัญในการสร้างสรรค์ของเรา สวัสดีคุณคุณที่รัก วันนี้เรามีข้อความสั้นถึงคุณ เราสามารถเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำด้วยหัวใจ และด้วยความคิด จิตสำนึกของเรา จะให้สิ่งที่เราต้องการ แต่จำกัดโดยสิ่งที่เราเชื่อ โดยจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับตัวเอง เมื่อสามารถปลดปล่อยข้อจำกัดของเราได้ ก็มีอิสระที่จะทำตามหัวใจของเรา และแสดงประสบการณ์ที่เราต้องการ อย่างแท้จริงในชีวิต แก่นแท้ของเราคือ การแสดงออกถึงจิตสำนึกของผู้สร้างทั้งหมด จิตสำนึกเดียวที่เรามีส่วนร่วม เราเป็นจิตสำนึกของเราโดยไม่จำกัด เมื่อจำกัดความตระหนักรู้ของเราไว้ในโลกเชิงประจักษ์ เราจะไม่รู้จักตัวตนที่กว้างขวางของเรา เมื่อเราจงใจเปิดการรับรู้ให้สอดคล้องกับความรักและความสุข ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการได้ เราก็สามารถเปิดตัวเองสู่ความสำนึกในหัวใจของเรา นี่คือศูนย์กลางของพลังชีวิตที่มีสติ เป็นพลังที่แท้จริงในชีวิต เป็นการนำทางจากสวรรค์ภายในของเรา และเป็นอัจฉริยภาพ มีศักยภาพในทุกด้านของชีวิต เป็นการรู้ภายในโดยไม่ต้องคิด ความสามารถในการก้าวข้ามความคิด ไปสู่ห้วงแห่งความเงียบทางจิตใจ และอารมณ์ ทำให้เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับจิตสำนึกในหัวใจของเราได้อย่างสมบูรณ์ สถานะของการเป็นอยู่นี้ทำให้อัตตาสำนึกของเราเข้าสู่ภวังค์ของการสังเกตและการเรียนรู้โดยไม่เครียด ในสถานะที่ชัดเจนนี้ เราสามารถตรวจสอบความเชื่อที่จำกัดของเรา และค้นหาที่มาของความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานที่ซ่อนเร้น ในขณะที่มันขัดขวางไม่ให้เราอยู่เหนือธรรมชาติ โดยการรักษาความสำนึก รู้แจ้งแห่งหัวใจ ในความเห็นอกเห็นใจ และความรัก เราสามารถยอมรับการอยู่ภายใต้ความทุกข์ได้ เราไม่ต้องการข้อจำกัดนั้นอีกต่อไป หรือสิ่งอื่นใดที่ตั้งอยู่บนความเชื่อในความกลัวและความเป็นมันตรัยอีกต่อไป เราสามารถรู้สึกขอบคุณสำหรับประสบการณ์ทั้งหมด ในการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับพลังงานด้านลบ และผลกระทบของมัน และเราสามารถปลดปล่อยมันจากการรู้จักตัวเองภายในของเรา ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือธรรมชาติหลายมิติ ด้วยการรับรู้ที่ไม่สิ้นสุดเหนือกาลเวลาและอวกาศ เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในการขยายความตื่นตัวของเรา ไปสู่ความมีสติ รู้เท่าทันในการปรับปรุงชีวิตทั้งมวล เมื่อเราทำเช่นนั้น การรับรู้จะเปิดขึ้น สู่พลังสร้างสรรค์ของเรา ซึ่งเราใช้จินตนาการและอารมณ์ของเราอย่างต่อเนื่อง ความสามารถนี้สามารถเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยความชัดเจนในการปรับให้สอดคล้องกับสัญชาตญาณของเรา เมื่อรู้แก่นแท้นิรันดร์ของเรา จะมีความมั่นใจอย่างยิ่งยวดในการสร้างสรรค์ของเรา ในฐานะที่เป็นแฟรกทัลที่ตระหนักรู้ในตนเองของจิตสำนึกของผู้สร้าง เราไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับสิ่งที่เราสามารถถ่ายทอดศักยภาพทั้งหมดเข้าสู่สนามควอนตัมเพื่อสำแดงในชีวิต ไฟแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลง จากใจถึงใจที่รัก ข้อมูลแสดงนี้เป็นมุมมองของฉัน เพราะความจริงทั้งหมดรออยู่ในใจของคุณ ส่องแสงสว่างภายใน พลังงานใหม่ แสงใหม่นี้กำลังมาถึงโลกในขณะนี้ และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทวีความรุนแรง นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าไฟแม่เหล็ก ทำไมแสงศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นแม่เหล็ก มันดึงทุกสิ่งเข้าหาตัวมันเอง และถูกดึงเข้าหาทุกสิ่งที่สั่นสะเทือน ไม่ว่าตัวรับจะสั่นสะเทือนสูงหรือต่ำเพียงใด เพราะนี่คือแก่นแท้ของทุกสิ่งที่เป็นอยู่ ชำระล้าง แปลงร่าง ยกระดับทุกสิ่งที่ขวางหน้า แสงนี้พยายามที่จะทำลายอุปสรรคทั้งหมด และไม่แยกออกจากกัน แต่เชื่อมต่อทุกคนและทุกสิ่ง คืนค่าทุกสิ่งกลับสู่พิมพ์เขียว และจุดประสงค์ดั้งเดิม สิ่งเดียวที่คงอยู่ได้ภายในไฟแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ คือความรัก เมื่อมันเติบโต เมื่อมันมาถึงทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ทุกส่วนเล็กๆที่เหลืออยู่ของสามดีเก่าจะถูกแทรกซึมและเปลี่ยนแปลงโดยแสงนี้ หรือผู้ที่พยายามปฏิเสธมัน จะถูกกำจัดออกจากโลกนี้โดยสิ้นเชิง ตอนนี้แสงคือความจริงใหม่ การให้บริการผู้อื่นเป็นบรรทัดฐานใหม่ หากคุณยังมีข้อสงสัย คุณกำลังได้เห็นสิ่งนี้ด้วยมือแรก คุณกำลังได้เห็นระบบต่างๆ พังและลุกเป็นไฟ รวมถึงผู้คนที่จากไป เพราะความกลัว และไม่ยอมปล่อยมือจากสิ่งเก่า อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงจะไม่ถูกเลื่อนออกไป ไม่มีอนาคต ไม่มีอดีต มีแต่ปัจจุบัน และในเวลานี้ ความฝันเก่าๆ ก็สลายไปอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้เกิดความกลัว แต่เป็นเรื่องของการตื่นขึ้น นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตระหนักว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นจริงนั้นห่างไกลไปจากความเป็นจริง สิ่งที่เราคิดว่าดีสำหรับมนุษยชาติกลับไม่ใช่ มันใช้ได้เฉพาะกับผู้ที่ต้องการกดขี่มนุษยชาติ สิ่งที่เรามีในปัจจุบัน คือทาสที่สนับสนุนนายของพวกเขา นี่ก็ต้องจบลงเช่นกัน ค้นหาและค้นหาความสุขภายใน ปลดปล่อยวิถีเดิมๆ ปลดปล่อยความคิดแบบมายา และเตรียมพร้อมสำหรับการชำระล้างจากสึนามิแห่งแสง สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็น สามดี กำลังถูกละลาย ในขณะที่เราพูดขณะนี้ มีปรมาจารย์สายพันธุ์ใหม่ออกมาสู่โลกนี้ ผู้นำคลื่นลูกใหม่ ผู้ที่เปี่ยมด้วยแสงสว่าง และความรักของพระเจ้า คนที่พยายามรับใช้โลกนี้อย่างมีเกียรติที่สุด คนที่พยายามรับใช้ผู้อื่น ไม่ใช่แค่ตนเอง คนที่ยกระดับมนุษยชาติ และแม่ธรณีไปสู่มิติที่ห้า คุณเป็นส่วนหนึ่งของผู้เชี่ยวชาญสายพันธุ์ใหม่นี้ คุณคือผู้นำคนใหม่ของโลก ที่จะเผยแพร่สันติภาพ และความเจริญรุ่งเรืองให้กับทุกประเทศ ฉันรักคุณ